ก็สวัสดีครับผมเป้ใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว รถทั้งหมดที่อยู่ในเต็นท์นะครับ จะเป็นคันแรกเป็นนิสสันนาวาร่านะ NP 300คันนี้สวยๆเลยนะครับ 229,000 บาทนะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเพื่อนๆจัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม 20,000นะครับเงินสด 229,000 มือเดียวป้ายแดงFortuner 850,000 850,000นะครับ 850,000นะครับ คันนี้รถที่บ้านใช้นะครับ ปี 2018 นะครับ วีโก้แชมป์4ประตู 359,000 บาทนะฮะ คันนี้นะครับเนาะได้4ประตูนะครับเนาะ สีขาวไปใช้เลยนะครับปี 2013 นะครับ อันนี้ Mazda BT 50 Pro 179,000 บาท ปี 2013 นะครับ ตัวยกสูงเครื่อง 2.2 นะครับ แล้วก็ ไฮไลท์เลย Isuzu D-Max Super Platinum ปี 2011 นะครับ รถคันนี้ผมขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่ 189,000 โทษทีนะครับ 189,000 บาท มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับรถคันนี้นะครับเนาะ เนี่ยใครสนใจสอบถามได้แล้วก็All New เครื่อง 1.9 ปี 2017 นะครับ คันนี้ขาย 299,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะเพื่อนๆรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับสวยๆเลยอาจจะพาไปดูรถเก๋งนะครับ โซนหลังจะเป็น Toyota Starlet Starlet ไม่ขายนะครับอันนี้จะเป็นToyota Vios นะครับแดดมันร้อนมากครับ ปี 2011 นะครับคันนี้ขาย 129,000 ATIV รถที่บ้านนะครับอันนี้ Honda City ปี 2016 ตัว S นะครับขาย 269,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเพื่อนๆคันนี้เนาะอันนี้ Vios ขาย 89,000 นะครับMitsubishi Mirage Mitsubishi Mirage ขาย 119,000 บาทนะครับ แล้วก็ Vios 69,000นะครับคันนี้นะครับ 69,000 บาทนะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราพามาดูรถเก๋ง เอาแบบเร็วๆนะพอดีแดดร้อน ตัวนี้ไทเกอร์นะครับ ขายอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับเลขเอกสารพร้อมโอนนะครับ มิตซูบิชิไททัน 119,000 บาทปี 2010 นะครับ ส่วนคันนี้ ขายแล้วคันนี้ติดจองแล้ว นิสสันนาวาร่า 99,000 ตามสภาพนะครับส่วนรีโว่ 199,000 บาทนะครับ แล้วก็ ดีแม็กปี 2006 119,000 บาทนะครับนี่นะครับ 119,000 บาทปี 2006 SFX รีโวปี 2016 กระจกไฟฟ้า 199,000 บาทนะครับแล้วก็ นิสสันนาวาร่า 99,000 นะฮะก่อนเก็บงานนะครับคันนี้ติดจอง คันนี้119,000 แล้วก็คันนี้ 99,000 นะครับนี่นะครับ วีออส เดี๋ยวเขาล่มก่อนนะครับร้อนมาก นี่นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ นี่นะครับมิตซูบิชิมิราจนะครับเนาะ คันนี้ขาย 119,000นะครับ นี่นะครับ คันนี้วีออสปี 2009 89,000พอคันนี้ 269,000 บาทนะครับ ปี 2016 Honda City นะสวยๆเลย นะฮะแล้วก็ Toyota Vios ปี 2010 นะครับ ก็ขายอยู่ที่ราคา 129,000 บาทนะฮะ นู่นนะครับเนาะ มันก็จะเป็น ด้านหลังนะครับ จะเป็น All New เนาะ4ประตู 299,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นซูเปอร์แพลตินัม ปี 2011 นะครับ 189,000 แล้วก็ Highlander 2.2 179,000 แล้วก็ Vigo Champ 350,000 Fortuner 850,000 แล้วก็ NP 300 229,000 ครับรถที่อยู่ที่เต็นท์ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับคันไหนนะครับ ที่เบอร์ 0875810863 นะผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองนะครับยินดีให้บริการนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ร้อน ร้อนจริงๆวันนี้ แต่อยากรีวิวนะฮะก่อนสงกรานต์เผื่อมีใครหารถ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เนาะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์นี่ 0875810863 คันนี้ฟรีดาวน์ได้ ฟรีดาวน์ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ